Wind Beach Resort ที่พักที่ตั้งอยู่หาดทรายรีเป็นที่พักติดริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ
และ
มาเกาะเต่ารอบนี้อ้ำก็เลือกพักที่ Wind Beach Resort เลยนะคะหนึ่งเลยคือตั้งอยู่ที่หาดทรายรีนะคะ
ค่ะ
แล้วที่พักก็คืออยู่ติดกับเซเว่นเลยค่ะ แล้วหาของกินได้ง่ายมากๆเลยนะคะ พวกร้านดังๆ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักด้วยค่ะ แต่ข้อเสียเลยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากที่พักอยู่ใกล้กับพวกผับพวกบาร์นะคะ ตอนกลางคืนก็อาจจะมีเสียงดังหน่อยค่ะ ห้องพักที่นี่คือกว้างแล้วก็สะอาดมากเลยนะคะภายในห้องก็จะมีทีวีตู้เย็นให้นะคะต้มน้ำร้อนไดร์เป่าผมตู้เซฟก็มีให้ครบเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวห้องน้ำก็คือสะอาดมากๆเช่นกันนะคะครีมอาบน้ำแชมพูครีมนวดก็คือมีให้ครบหมดเลยนะคะใครที่ซีเรียสเรื่องห้องน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็คือผ่านเลยค่ะ เพราะว่าสะอาดจริงๆบอกเลยนะคะ
และต้อง
ว่าห้องพักก็คือมีริมระเบียงที่กว้างมากๆด้วยค่ะ และที่สำคัญใครที่ชอบนวดภายในรีสอร์ทเขาก็มีร้านนวดไว้บริการด้วยนะคะเดินถัดไปอีกนิดหน่อยก็จะเจอวิวทะเลแบบนี้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใครชอบเล่นสระน้ำขวามือก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหาดหน้าที่พักช่วงเช้าเลยนะคะ บอกเลยว่าเงียบสงบมากๆบรรยากาศก็คือดีมากๆเลยค่ะ
มาก
ด้านขวามือก็จะเป็นบาร์นะคะ
ค่ะ
ตอนเย็นก็จะมีดนตรีสดด้วยค่ะส่วนซ้ายมือตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นห้องอาหารไว้ให้ทานอาหารตอนเช้าค่ะ อาหารก็จะมีเป็นชุดให้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ หน้าหาดสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ
ค่ะ
น้ำใสเหมือนกันแต่ว่าทรายอาจจะไม่ขาวเท่าไหร่ค่ะ ช่วงเย็นสามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตกได้นะคะจะนั่งจิบเครื่องดื่มเบาๆหน้าหาดก็ได้ค่ะ
ค่ะ หรือคะ
อันนี้ก็จะเป็นบาร์หน้าที่พักเลยนะคะใครที่รักในการปาร์ตี้อยู่โซนนี้คือไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบาร์คือเยอะมากช่วงประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งหน้าหาดเขาก็จะมีโชว์ควงกระบองไฟด้วยนะคะอีกหนึ่งที่พักที่ครบจบจริงๆค่ะ
และช่วง เป็น